บ่าวแวงหล่อที่สุดในทีมงานคอนวอย บ่าวแวง บ่าวแวงสุดหล่อ
นะครับ แล้วลูกเต้าเหล่าหลานก็เก็บใส่ภาชนะ
มื้อแลงเฮ้อบ่าวแวงเทสเสียง ร้องเพลงจักเพลงหนึ่งเนาะ
<laughs>
ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวเลย
บ้านเรานั้นเป็นบ้านพัฒนา บ้านเรานั้นเป็นบ้านนายก เอาหน้านายกไว้ เอาหน้ากำนันไว้ เอาหน้านะครับ ผอ. ไว้
โอ้ คือได้แป้นใหม่แท้วะ ของแท้แท้วะ
นะครับ มาเอาบุญ
เจิมแป้นใหม่ครับ เจิมแป้นใหม่พี่น้อง
นะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่จากหน่วยงานไหน มาพี่น้องก็ส่งปี้มา นะ ส่งปี้ผมไม่รู้นะ ผมไม่รู้ว่า เพราะว่า
โอ้ ยังกึ่นอยู่ ยังกึ่นขี้ไม้อยู่ <laughs> ยังกึ่นขี้ไม้อยู่ ของแท้เลยวะ ยังกึ่นขี้ขย่างอยู่
เอ
อ ของแท้ ของแท้ ยังกึ่นขี้ขย่างอยู่
รู้จักแต่พระ คนนี่ไม่ค่อยได้สัมผัสนะครับ พระ ฉะนั้นพี่น้องนะ ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ เข้ามาในวัดในวา ท่านก็กระซิบกระซาบในฐานะว่าท่านนั้นเป็นเจ้าบ้าน ส่งรายชื่อรายนามนะ ถ้าพระเนี่ยผมรู้จักหมดนะ นะครับ แค่เงาเนี่ยผมก็รู้จักแล้ว <laughs> แต่ว่าฆราวาสญาติโยมไม่รู้ ไม่รู้นะ เพราะว่าไม่ค่อยได้สัมผัสนะครับ บางคนบางท่าน ท่านไปไหนมาไหน โอ้ เพราะว่าโฆษกก็ไม่ใช่คนบ้านนี้ แต่ว่าเป็นญาติบ้านนี้ เป็นญาติพระ เนี่ย ให้ท่านได้มีชื่อมีเสียง เนี่ย ก็เรียกว่ายกย่องคนที่ควรยกย่อง เนี่ย นะครับ เนี่ย ยกย่องบุคคลที่ควรยกย่องว่างั้น เนี่ย นะครับ ขอกระจายข่าวนี่ เดี๋ยวอยู่ 2 อาทิตย์ นะ ลูกคนนั้น ลูกคนนั้น ลูกคนนี้ก็ เพราะว่าบ้านพี่น้องนี่ไม่มี บ้านพี่น้องไม่มีคนอย่างนั้น
นุ่มแน่นนะ นุ่มแน่นนะ
โอ้ ชื่นใจ
มือเฮือนหมอส้มน่ะนุ่มแน่นอยู่เด้ ครับ นุ่มดีเด้ กระเดื่อง
บ้านโพนงาม จ้า
กระเดื่องนั่นน่ะซ้อมกันมั่งนั่นล่ะ มันนุ่มแน่นๆ
สวัสดีภาพ อายุมั่นขวัญยืนเด้อ อายุมั่นขวัญยืน
ว่าแต่เยื่อมันออกโบมหลาย
ไม่นานหรอกแม่ เดือนเมษา เดือนเมษาวัดอรัญญาโพเด้อ วัดอรัญญาโพเดือนเมษา ครับ บุญประจำปีวัดอรัญญาโพ มีการเที่ยวนะจ๊ะ
มีค่อยๆ ค่อยๆ มันสิลงล็อกเอง
มันเป็นลำโพงอะ ที่ว่าอันคันได้เป็น ฮะ ที่ว่าอันคันได้เป็นพวก
มันเสื้อเบิดเลย บ่ เสื้อเบิดเลย เสื้อเบิดเลย เฮ้ย 14 ดอก 140,000 ก็ว่าได้ 10 ก็ว่าได้ 10 14 เด้
เอ้า ดึง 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 จารย์แว้ง ดึง จารย์แว้ง
พม่าครับ
มาจากอะไรนะ
พม่าครับ
ของแท้ ของแท้
มองขะเยอ ขะเยอ
จารย์แว้ง จารย์แว้งของแท้ ครับ เบื้องหลังความสำเร็จของคำว่ามิวสิกครับ ทีมงานคอนบอยครับ ทีมงานคอนบอย เบื้องหลังความม่วนครับ ผู้อยู่เบื้องหลังความม่วน คือทีมงานคอนบอย ผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จทุกๆ อย่าง
โอ้ เสียงมันแก่การลำโพง
อ้าว มาพี่น้อง มา
มันมีกล่อง
เสียงกล่องมาทางไหนเนาะ
ผมไปดึงตัว
เฮ้ย มันเสื้อได้บ่ โอ้ มีไหน มันต้องไป มันต้อง
มือหนึ่งของเมียนมา
สั่งคำนวณมึง
อาจารย์แหวง
ตามหลักของซื้อ
ของพ่ออุทัยคำชนะ
เสียงมันแปด
ทดสอบทดลองกันไป ก็ทำหน้าที่ไป ต่างคนต่างทำหน้าที่ เนี่ย เมื่อท่าน